ตรงนี้ เป็นป้ายซึ่งได้จากเจียงไคเชก
ฮะป้ายนี้เลยครับเจียงไคเชก
เจ้าประธานาธิบดีของ <laughs> จีนไต้หวัน
ไต้หวันครับ
เพราะเตี่ยแต่ก่อนเป็น ผู้นำจีนที่นี่ก็เดินทางตอนนั้นไทยกับจีนยังไม่เปิดสัมพันธ์กันความหมายนั่นคือ เกิดมาเพื่อรับใช้ ทำประโยชน์ให้สังคม เจียงไคเชกว่าไว้อย่างนั้น
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้มาที่จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็มาทุกคนมาเยี่ยมชมบ้านกิจเสรีนะครับซึ่งเป็นบ้านที่อายุเก่าแก่มากกว่า 70 ปีนะครับแล้วก็ผสมผสานการออกแบบระหว่างจีนและก็ตะวันตกนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเราได้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่จะมาแนะนำบ้านให้เราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณแทน
ยินดีต้อนรับนะครับดร.นิรันดร์จิวะสันติการนะครับขอเชิญดร.อธิบายประวัติเกี่ยวกับบ้านหลังนี้หน่อย
ครับยินดีต้อนรับ
ครับผม
มาสู่บ้านกิจเสรีในวันนี้เพื่อมาเรียนรู้เรื่อง ที่สำคัญ เรื่องหนึ่งของชาวลำปาง
ครับผม ครับ
ครับและที่จะซักถามกันจะเล่าฟังถ้าผมเล่าอะไรอย่างไม่หมดก็ ถาม
ได้เลยครับ
บ้านหลังนี้ก็ก่อตั้งมาสัก 70-80 ปีแล้วครับโดยท่านนี้แหละครับ
ครับ
คุณพ่อถนัดจิวสันติการชื่อจริงๆของท่านคือจิวกีไซ แซ่จิวเพราะเป็นตระกูลแซ่จิวคือจิว
ครับ
ถ้าเป็นจีนกลางก็โจ จินเซนอพยพไปอยู่เมืองไทยตั้งปี 1928 ที่
ครับ
สำเพ็ง
ครับ
สถานย่านนั้นเป็นกรรมกรแบกหาม
อ๋อครับ
ถูกข้าวเพื่อส่งออก
เป็นคนจีนพ้นทะเลที่อพยพมาเลย
จีนโพสอพยพมาเลยจิวกีไซมาหลังจากนั้นก็เก็บสตางค์ได้ก็นั่งรถไฟมาลงที่ลำปาง
ครับผม ครับ
ก็มาลงตรงเนี้ยหาทำเล
อ๋อ
ที่จะเอามาค้าขาย ก็ยังทำอะไรดีก็ ทำง่ายๆทำเต้าหู้
อ๋อเริ่มแรกทำเต้าหู้
ขายแบกขายกับซีอิ๊วน้ำปลานั้น ก็คนก็ชอบใจ
ครับ
ก็เลยทำเป็นร้านของชำเล็กๆยังไม่ใช่เลยของชำอยู่แถวๆเก้าจาวนี่อยู่แถวๆโน้น
แต่ก่อนตรงนี้เป็นร้านของชำ อ๋อยังไม่ใช่ครับ แล้วเหตุผลที่สร้างบ้านกิจเสรีนี่คือ
ก็คืออย่างนี้หลังจากนั้นก็เริ่มค้าขาย
ได้ครับใช่
คนก็ศรัทธาเพราะคนก็บอกว่าคนนี้เป็นคนจีนที่ขยันขันแข็ง
ครับ
หนุ่มแน่น แล้วก็แต่งงานกับคุณแม่ซึ่งเป็นคนบ้านลำปางกลาง
อ๋อครับ
สองคนก็ช่วยกันค้าขาย จนธุรกิจขยายขึ้นก็เลยมาสร้าง บ้านหลังนี้
โอเค
จิวแซหลี
โอเค
คือจิวแซหลีก็คือ แซ่โจซึ่งเรียกว่าการค้าเสรี
ครับ
ก่อนที่จะมียุคที่เรียกว่า globalization ด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะนั้นก็เป็นท่านของฝรั่งเลยก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ และพวกเราอันที่จริงแล้วพวกเราหลายคนเนี่ย ไม่ได้เกิดที่นี่เราเกิดที่อำเภอเถินหลายคนตอนนั้น
อ๋ออยู่ที่เถิน
ตอนสงครามโลกเนี่ยเขาไปค้าขายอยู่ที่นั่น
ครับ
สงครามสงบแล้วผมก็ไปเกิดที่เถิน
อ๋อด็อกเตอร์เกิดที่เถิน
ตอนนั้นก็ย้ายกลับเกิดที่เถินครับเป็นคนเถินเป็นคนเถินภูมิใจมาก
ก็คือเป็นคนเถิน
<laughs> จริงๆไปไหนบอกเกิดที่เถินเป็นคนเดี๋ยวนี้กลับไปเถินผมไม่มีความสุขเลย
ครับ
ผมส่งอาจารย์ฝรั่งไปสอนที่โรงเรียนเถินมีความสุขก็บ้านหลังนี้เป็นเช่นนี้ลูกทั้งหมด8 คนนะครับ
ครับ
ที่บ้านหลังนี้ ก่อนที่จะไปเป็นบ้านเกษตรเสรีที่เรียกว่าเป็นที่อยู่อาศัยบูติกที่ให้คนมาเที่ยวมาชม
ครับ
หรือว่ามาเช่านอนเช่นแขกวันนี้ที่เขามาเช่า
อ๋อคือที่นี่คือเปิดให้แขกสามารถเช่าแล้วก็นอนที่นี่ได้เลยถ้าใครอยากสัมผัส
ใช่
การตกแต่งแบบตะวันตกผสมจีนก็สามารถเข้ามาจองที่พักที่นี่ได้
แม่นแล้วแม่นแล้วใช่เลยและแถวนี้ถ้ามาอยู่ที่นี่นะครับ
ครับผม
ผมมีชาวต่างประเทศเข้ามาตอนเช้า
เอาฝรั่งมาอยู่เยอะ
เขาก็สั่งอาหารที่ขึ้นชื่อคือก๋วยจั๊บตรงนี้
ครับ
สถานีรถไฟแล้วไปดู สวนสาธารณะสะพานดำ ที่นั่น
อ๋อ
นั่นที่ชมดี
ครับผม
ทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจของสบตุ๋ย
อ๋อ
เรียกว่าสบตุ๋ย
ครับ
ย่านนั้นครับ
ครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอพาไปชมรอบๆนะครับดูแต่ละโซนว่าแต่ละโซนมีหน้าตาเป็นยังไงเนาะ
ได้ ครับ
แล้วเดี๋ยวสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคนจีนตั้งแต่ที่อพยพมาที่ทางด็อกเตอร์ตั้งแต่เด็กๆการใช้ชีวิตของคนจีนที่นี่เขาเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปต่อไปนะครับ
ลองซูมเข้ามา เป็นวันประวัติศาสตร์ตุลาคม วันที่ 29 2500 สัก 64 63 สมเด็จพระเทพเสด็จ ที่บ้านหลังนี้
ครับ
ประทับเสวยอยู่โต๊ะหลังนั้นข้างหลังเรา ที่กำลังจะมีแขกนั่งอยู่ข้างหลังนั้นนะครับ ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ ที่ป้ายชื่อบ้านของเราเนี่ยที่อยู่ข้างบนที่เรียกว่าจิวแซหลี ข้างหน้าก็เป็นจิวแซหลีแต่อันนี้ทำด้วยตัวทอง แท้ๆเลย
เอาเหรอครับ
นี่รูปนี้เป็นเจ้าของบ้าน
หัวหน้าคุณพ่อคุณแม่ด็อกเตอร์
อันนี้เป็นมงคล น้องสุดท้องของผม
อ๋อน้องครับ
นายแพทย์พลโทนายแพทย์มงคลสุรสันติการและคุณจิตรี
ครับ
ปัญญาคุณจิตรีก็เป็นบทบาทเป็นคนพัฒนาบ้านหลังนี้เพราะหลังจากที่พวกเราโตแล้วเราย้ายกันออกหมดเลย
อ๋ออยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว
ก็เหลือมงคลกับจิตรีที่พัฒนาบ้านหลังนี้จนสวยงาม
อ๋อเป็นคนทำตกแต่ง
เพื่อดูแลบ้านหลังนี้ตรงนี้เป็นห้องประวัติศาสตร์นะ เป็นห้องรับแขกจีนซึ่งคิดว่าสวยที่สุด
ครับ
และมี เครื่องเฟอร์นิเจอร์ ที่เก่าแก่ที่สุด ที่จะมีได้ ตอนที่สร้าง
อ่ะลองดู
ก็มีคน
ถ่ายคนลองดูเฟอร์นิเจอร์หน่อย
นี่ดูเฟอร์นิเจอร์ เนี่ยครับ จะมีตอนสร้างบ้านเสร็จเนี่ย
ครับ
คนที่รักและชื่นชมนิยมเตี่ยมีมาก
อ๋อ
ทุกคนก็ส่งเนี่ยทั้งหลายเหล่านี้
เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่
ใช่คนจีนเขาชอบให้พวกนี้เป็นของขวัญ
อันนี้เราถ้าเป็นภาษาจีนเรียกว่าเหล่ากง นะเหล่ากง ทั้งสองท่านนั้นผมไม่เคยพบ
อันนี้ก็คือคนจีน100% ที่อยู่เมืองจีนเลย
จีนแน่นอนเลยไม่เคยมาเมืองไทย
ไม่เคยมาเมืองไทย
เราค้นหาภาพของท่านได้
อ๋อ
ก็เลยเอามาตั้งไว้ที่นี่
เหมือนครอบครัวผมแล้วครอบครัวผมก็มีรูปเหล่ากง
จริงไหม
ใช่ที่
แต่เคยมาไม่เคยมา
ไม่เคยอย่างนี้เลยครับไม่เคยเห็นหน้าเหมือนกัน
ตรงนี้ นี่อันนี้เริ่มต้นจากนี้ว่า อันนี้คืออากง
อากง
ดูด้วย
อันนี้มาอยู่เมืองไทย
อากงอาม่าครับเมื่อเตี่ยมานี่แล้วตั้งตัวได้เรียบร้อย
ครับผม อ๋อ ครับ
มีฐานดี ก็ส่งคนไปรับ อากงอาม่ามาอยู่ที่นี่ อากงม่าอยู่นี้ผมก็อยู่ใกล้ชิดอากงเป็นคนหน้าเช่นนี้ท่านเป็นคนพูดน้อย
อ๋อ ครับ
เก็บตัว ก็เลยไม่ใกล้ชิดแต่มาสนุกสนานพูดคุยและมีเงินทองที่จะให้หลานๆเลยไปใกล้ๆแซะเอวไปนั่งเดี๋ยวได้สตังค์ได้พูดคุยสนุก
<laughs> มีเงินด้วย อ๋อ ใช่คนจีนเป็นอย่างนี้ครับอาม่าผมก็ให้ตลอด
ให้สตังค์ตลอด
มาเยี่ยมทีนึงก็ให้ละ
ใช่และในที่สุดแล้วท่านก็เสียชีวิต
ครับ
อยู่ที่นี่
เอาเสียที่นี่ครับ
และเราก็นำร่างของท่านไปไว้ที่สุสานครอบครัวนะ
ครับ
ที่อยู่ที่เกาะคา ก็ต้องขอบคุณ
ฮวงซุยใช่ไหมครับ
เป็นฮวงซุย
ครับ
ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้สวยงามตัดหญ้าสวยงามแต่มีสุสาน ที่ฝังร่างของท่านไว้ทั้งสองคน
โอเค
ของเตี่ยครับแม่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับของท่านนี้ไม่ได้อยู่ที่นั่นจริงแต่ก็มี
โอเค
ป้าย
ดูเสร็จแล้ว
อันนี้เห็นคงเห็นแล้วนะ นี่ก็คือผู้ ที่ไปเกียรติผมรูปตรงนั้นครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
จิวกีไซ
ครับ
หน้าเส่งเนยแต่คนลำปางคนจีน
อ๋อ
แม่ก็เป็นครึ่งจีนนะแม่เป็นไทยจีนอยู่ที่ลำปาง
เป็นคนไทยจีนครับ
แถว บ้านฟอดเลยขึ้นไปตรงนั้นลำปางก็มาพบกับเตี่ย
ด็อกเตอร์ก็เป็นลูกเสี้ยวด้วย ลูกเสี้ยวมีไทยอยู่
ใช่ มีไทยและมีจีน
ครับ
ก็ถูกส่งไปโรงเรียนจีนนะโรงเรียนเซนเซอร์ที่เชียงราย
อ๋อเรียนเซอร์
เป็นนักเรียนประจำอยู่4 ปี จนภาษาจีนนี่ดีจริงๆเลยภาษาจีนกลางนะกัวอีฮั่นอยู่
ครับ
จนเดี๋ยวนี้ยังพูดได้ ที่เรียนดีๆที่นี่แล้วเดี๋ยวไปเรียนโรงเรียนฝรั่ง
อ๋อ
เรียนมงฟอร์ต
อ๋อผมก็เรียนมงฟอร์ต
ก็ได้ ภาษา นี่เหรอ
<laughs> ใช่ครับมงฟอร์ตเหมือนกัน
เลขประจำตัวอะไร
ตอนประถม114ครับตอนมัธยม29
ของผมมัน37นะแต่ยาว3725เป็นคนที่ 3,725ของมงฟอร์ต
3725 3,000 ผมประมาณ30,000แล้วครับ
งั้นดีเป็นรุ่นน้อง
โอเค
แล้วก็นี่คือ แต่ก่อน เวลาชงชาในพิถีพิถันมากนะแต่
อ๋อคนจีนชอบกินชาเนาะ
ใช่เราหาไม่เจอแล้วที่ตอน ผมเป็นเด็กๆผมจะเดินผ่านตรงนั้นเดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูโต๊ะรับแขกของเตี๋ย
โต๊ะชงชาแล้วเหรอ
นั่นโต๊ะชงชา
คนจีนต้องมีโต๊ะชงชา
แล้วก็มานั่งเสร็จแล้วก็ ให้คำปรึกษา คน
ธุรกิจอะไรพวกนี้
ใช่คนลำปางเนี่ย
มานั่งกินชากัน
มีปัญหาเรื่องครอบครัว
ครับ ครับผม
นี่ก็เป็นความจำที่เราจำ
อันนี้คือของจริงเลยใช่ไหมครับ
นี่ก็ ใช่นี่จิวแซหลีเนี่ยเห็นไหม
นี่มีภาษาจีนติดด้วย
เนี่ยจิวแซหลีเนี่ยเห็นไหมนี่ตรงนี้ เห็นไหมจิวแซหลีชื่อบ้านหลังนี้
ประจำบ้านเลยใช่ไหมครับ
ชื่อนี้เลยที่เราเห็นหน้าบ้านนะ
ครับแล้วเขาก็ชงใส่เก็บไว้แล้วเวลาจะกินก็เปิด
จิว ใช่แต่ถ้าดีจริงๆแล้วต้องนั่งที่นั่นชงถ้วยต่อถ้วยเราหาไม่เจอถ้วยเล็กขนาดนี้
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูโต๊ะตรงนั้นว่า เนี่ย สวยมากเลย ของพวกนี้ก็หายากแต่ข้างบนจะมี อะไรสักอย่างจะให้ดูนะ
ครับผม
ตรงนี้ เป็นป้ายซึ่งได้จากเจียงไคเชก
ฮะป้ายนี้เลยครับเจียงไคเชก
เจ้ประธานาธิบดีของจีนไต้หวัน
ไต้หวันครับ
เพราะเตี่ยแต่ก่อนเป็น ผู้นำจีนที่นี่ก็เดินทางตอนนั้นไทยกับจีนยังไม่เปิดสัมพันธ์กัน
อ๋อ
สาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์
ใช่ครับ
ไม่ เตี่ยก็ไปไต้หวันบ่อยๆแล้วคงไปพบท่าน
โอ้
แล้วท่านก็ให้ป้ายนี้มา เป็นมูลนิธิลำปางสงเคราะห์ที่เราเห็นเป็นอาคารจีนเก่าๆนะครับตรงนั้นเตี่ยเป็นคนก่อตั้ง แต่เสียชีวิตก่อนที่พิธีเปิด
ครับ
เป็นที่รวมศูนย์ชาวจีน
อ๋อ
ตรงนี้ใกล้ๆตรงนั้นทีหลังถ้าจะไปดูผมพาไปดู
เป็นอาคารไว้จัดงานจัดอะไรใช่ไหม
เป็นอาคารทุกอย่างเลยเป็นที่
คล้ายๆมูลนิธิบุญกว้างหรือเปล่าครับ
แล้วมี โอ้ไม่ใช่อันนี้ของจีนทั้งหมดบุญกว้างเฉพาะของกลุ่มของแตะเอียวเลย
ใช่
อันนี้จีนทั้งลำปางเลย
อ๋อทุกคนใช้ได้หมด
ทุกอย่างเลย น่าทึ่งมากว่างๆถ้าเรามีเวลาผมพาไปดูอันนั้น เป็นแหล่งท่องเที่ยวสวยมากสวยมากเลยผมพารัฐมนตรีท่องเที่ยวไปดู
โอเค อ๋อ
พาแขกสำคัญไทยเทศฝรั่งไปดูสวยมาก และ
เขาชื่อว่าอะไรนะครับ
มูลนิธิลำปางสงเคราะห์
มูลนิธิลำปางสงเคราะห์โอเคเดี๋ยววันหลังจะพาแฟนคลับไปดูอีก
อาคารเป็นอย่างนั้น สวยแล้วก็มีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะ
โอเค
มากๆเลย
ได้
อันนี้ ความหมายนั่นคือ เกิดมาเพื่อรับใช้ ทำประโยชน์ให้สังคม จึงเคยเช็คว่าไว้อย่างนั้น
อ๋อ
ชื่อท่านนะเจียงจงเซิน
ป้ายที่ได้มาจากเจียงไคเชก
เจียงชื่อภาษาจีนของท่าน
สุดยอดเลยครับดูชุดโต๊ะหน่อยครับชุดโต๊ะนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
น่าจะ
คงประมาณค่าไม่ได้หาซื้อไม่ได้เราก็ไม่ขาย
กี่ปีแล้วครับชุดนี้
ผม
70 อัพ
โอ้เกินแน่นอนเลยที่คนบริจาคให้เราดูซินี่
เกิน
ไม่มีตะปูนะฮะเก้าอี้และโต๊ะทั้งหลาย
แต่ชุดนี้งานละเอียดมากเลยครับ
โอ้ดีมากเลย
ชุดนี้งานละเอียดมากเลย
นี่ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ ที่ สมเด็จพระเทพ ซึ่งพวกเรา คารวะรักนับถือมาก
ครับ
พระองค์เป็นพระองค์แห่งความชื่นชมยินดี เจ้าฟ้าแห่งการศึกษา
ครับผม
เคยเสด็จที่มหาวิทยาลัยโยนกเคยทรง พระกรุณา เปิดอาคารอยู่หลายอาคาร
ออกมาเปิดอาคาร
เป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเรามากเลยนะครับนี่ก็เป็นภาพที่เสด็จหลายๆที่
เสด็จเปิดอาคาร ครับผม
ก็ เสด็จที่มหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
แล้วตรงนี้ก็มีคุณแม่เป็นโต้ยมีคุณจิตรี
ครับ
แล้วก็มีผม มีปัญญา ดร.สุภชัยพนิชภักดิ์ เป็นอดีตผู้อำนวยการองค์การค้าโลก
อ๋อ ครับ
อดีต
คนนี้ดังคนนี้ดัง
รองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
แต่ที่นี่ สมเด็จพระเทพเขาก็เสด็จมาเนาะ
ที่นี่ เสด็จนั่งเสวยตรงนี้
นั่งตรงนี้เลย
ประทับตรงนี้เลยเนี่ยนี่ตรงนี้
เคยนั่งตรงนี้เลยครับแต่ใช้เก้าอี้ตัวนู้นหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ตรงนั้น
อ๋อมีเก้าอี้ตัวนู้น ก็วันนี้ก็มีแขกมาเยี่ยมบ้านครับอาจจะวุ่นวายไปหน่อยถ่ายบรรยากาศ ครับผม
โต๊ะนี้เป็นโต๊ะสำคัญมีประวัติศาสตร์ มากๆตอนผมเด็กเป็นเด็กผมจะเดิน ในบ้านเนี่ยนี่จะเห็นเตี่ยนั่ง ตรงนั้น
ครับ
นะครับถ้าแขกมาสองคนสามคนก็นั่งที่นี่ถ้ามาคนเดียวก็นั่งที่นี่ถ้ามาเยอะนะครับ มาเป็น10 20 คนก็จะนั่งตรงนี้
นั่งตัวตรงนี้
นั่งตรงนี้
อันนี้ก็คือต้องเป็น100 ปีแล้วตัวนี้
แต่ โอ้โหใช่ผมก็เดินผ่านมาดู เตี่ยทำอะไรปรากฏว่าเตี่ยเป็น นั่งมานั่งคุยกับครอบครัวที่มีปัญหา
อ๋อมาช่วย
เรื่องการด้านธุรกิจ
คน
ก็ตั้งตัวอย่างไรต้องการเครดิตในการ ทำมาค้าขายอย่างไรหรือแม้ครอบครัวมีปัญหาอะไร โดยเฉพาะมาใหม่ๆที่เป็นปัญหากับทางราชการใหม่ๆก็ช่วยเป็นสื่อให้
อ๋อ ให้ คำปรึกษาคนจีนที่ย้ายเข้ามาอยู่ในลำปาง
ที่ ใช่ใช่แล้วก็ตรงนี้ทางราชการเช่นในอำเภอหรือผู้ว่า
ครับ
ก็มานะ แล้วก็มาหารือว่ามีคนจีนมาแล้วนะช่วยดูแล คนจีน
อ๋อก็เหมือนเป็นศูนย์กลางของคนจีนในจังหวัดลำปางเลย
แล้วก็
มีปัญหาอะไรเขาก็จะวิ่งมา
มาที่นี่แล้วทางราชการเข้ามาพบ
โต๊ะตัวนี้
วันดีคืนดีไม่มีใครนั่งผมก็มาจิบชา
ชิม
ขึ้นมาดื่มโอ้ มันขมนี่เลยอร่อยขมที่สุดในโลก
อ๋อ ชาแบบเข้มๆเลยใช่ไหมครับ
โอ้ขมมากเดี๋ยวนี้ผมชอบชามากเสาทุกเสาเนี่ย โอ้โหเตี่ยเป็นคนคุมก่อสร้างผมนึกไม่ถึงท่านเก่งขนาดนี้
แต่สมัยก่อนเขาชอบใช้อย่างนี้เนาะด็อกเตอร์มันแถวทนโคตรๆเลย
ใช่ได้ดูที่นี่ เขาว่าหินขัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ขัด
แต่ไม่หินจริงอ่ะไม่ใช่หินเทียมอ่ะ
หินขัดครับเป็น
ถ้าหินเทียมไม่น่าทนขนาดนี้ครับ
หินขัด หินขัดครับอันนี้มันเป็นหินขัด
โอเคเชิญข้างบนครับ
เรากำลังจะขึ้นไปชั้น3 นะครับ
ครับผมเชิญครับ
มีเอกสารเชิงประวัติศาสตร์ ของครอบครัวของเรา บันไดนี้ตอนเป็นเด็กเราวิ่งขึ้นวิ่งลง เดี๋ยวนี้ต้องเกาะราวขึ้น แต่ผมมาครับผมนานๆคิดถึง ต้นตระกูลของเราผมก็มา
เป็นบ้านแบบโบราณเนาะ
ใช่ครับ
แต่กูผมก็มีครับหลังหนึ่งแบบแต่ก็ตอนนี้ก็ยังมีครับ
ตรงนี้จะมีความสำคัญ เพราะว่า เดี๋ยวดิ ตรงนี้เป็น แท่ง ที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ อันนี้เขียนว่า ซือปาอี รุ่นที่18ของคนแซ่จิ๋วนะรุ่นที่18 ก็
อ๋อ ทำตั้งแต่ เมืองจีนมาเลยเหรอ
อากงของเรา
ครับ
ที่เห็นข้างล่างงุยหลีกับซงอี
ครับ
อากงและอาม่า
ก็คือรุ่น18
อยู่ในนี้หมดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเปิดให้ดู
โอ้โห
นี่ เรามาค้นทีหลังเจอ ดูสิ
โอ้โห
นี่เป็นการบันทึกไว้ของคนจีนที่รักษาประวัติศาสตร์ จะเล่าให้ฟังว่า ข้างหนึ่งเนี่ย ให้ชื่อไว้
ครับ
ชื่ออาม่าข้างหนึ่ง แล้วก็อากง บอกว่าเกิดใน ราชวงศ์ ชิง
อือฮึครับ
จักรพรรดิ กวางสี ทั้งสองท่านนะครับเกิดห่างกัน ทั้งสองท่านเกิดในราชวงศ์นี้ในราชวงศ์ชิง
อันนี้คือบันทึกว่าเกิดในราชวงศ์
ใช่ครับทั้งหมดเลย
ชิง
ผมต้องขอให้ทูตไทยประจำปักกิ่ง
ครับ
ท่านพิบูล มีครูสุวรรณ ครูตระกูลเป็นเพื่อนกันช่วยแปลให้สองอันนี้
<laughs> อ๋อดรอยากรู้ว่ามันเขียนอะไร
ช่วยแปล เขียนว่าไงก็เลยอ๋อเป็นเรื่องของอากงอาม่าของเรา
เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เขียนว่าเกิดในเมื่อไหร่เมื่อไหร่
แล้วก็เสียชีวิตที่ไหนแล้วร่างไว้ที่ไหนอยู่ตรงนี้หมด
โอเค
เมื่อกี้เล่าว่าเสียชีวิตที่นี่อากงเสียชีวิตที่โน่นแต่เรานำร่างมา
ครับ
แล้วไปบรรจุไว้ที่สุสานของครอบครัวที่เกาะคา
อ๋อครับผม
ครับ
โอ้แสดงว่าอันนี้ก็มีอายุเป็นร้อยปีแล้วครับ
โอ้โหอันนี้ ศักดิ์สิทธิ์ ดูสินึกไม่ถึงเลยว่าสิ่งเหล่านี้ บรรพบุรุษของเราทำไว้
ครับ
นึกไม่ถึงจริงๆเลย
เขาคงไม่คิดว่าสมัยนี้จะมีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
น่านะสิโอ้อันนี
<laughs> เขาก็บันทึกเขียนไว้
้ซึ้งกว่า
ครับใช่ครับ
โอ้ซึ้งมากๆเลยของนี่มาที่นี่ถ้ามาบ้านหลังนี้ผมจะขึ้นมาชั้น 3แล้วดูตรงนี้ถ้าแขกมาก็มาดูตรงนี้แล้วเรา
ครับ
สำนึกมากถึงต้นตระกูลของเรานะอากงอาม่าและก็เตี่ย
ครับ
ที่อุตส่าห์ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาประเทศไทย
ใช่ครับ
ตั้งต้นตัวเองแล้วก็กำเนิดให้กำเนิดทุกเราทั้ง8 คน
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน